โอ้ ลาวบ่ได้ไปเป็นนักร้องบ่เดี๋ยวนี้ แม่นบ่ พ่อเจ้าเป็นนักร้องนะ เออ เจ้าบ่ได้คิดอยากไปเป็นนักร้องบ่
เสียงบ่ดี
<laughs> ย้านเสียงบ่ดี โอ้ เจ้าต้องหัดกับพ่อเจ้าแล้วเนาะ ดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลชวนชื่นอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้ก็ระหว่างทางพ่อแม่พี่น้องเนาะ กำลังเดินทางไปที่แก้งกอกพ่อแม่พี่น้อง ขี่มาในยะหนึ่งเนาะ บังเอิญ บังเอิญ รถบัดตีนแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตีนรั่วตีนแตกนี่แหละเนาะ จั่งใดจั่งใดก็ไปเบิ่งนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาสองคนกับสาวลัดดาเพิ่น เอ้า หมวกกันน็อกก็บ่เอาออกเพิ่น
โดย สบายดี
บ่ฮ้อนสิบ่ หมวกกันน็อกบ่เอาออกเนาะ
ฮ้อนอยู่
บรรยากาศฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่นแม่น ก็บังเอิญยังบ่ได้ไปฮอดไสซ้ำพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น
สบายดีทางน้องช่างเฮาเนาะ กำลังเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย กะอุปกรณ์กะยังคาโลดอยู่พ่อแม่พี่น้อง ยังไปบ่ฮอดไสเนาะ เพราะว่าหลังจากที่ว่าสาวนวลนี่เข้าไปตลาดเซโนพ่อแม่พี่น้อง ระหว่างสิเดินทางไปทางพุ้นละ แก้งกอก บ้านสลีป่ากล้วยเนาะ แต่ก็กลับไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกิดเหตุการณ์ตีนรถรั่วซะก่อน นี่คือร้านซ่อมรถของน้องช่างเนาะ เป็นจั่งใดล่ะ เป็นจั่งใด ฮะ ยังบ่ฮู้บ่ มันออกนำไสซะเนาะ แจ้งลอกๆๆๆ โอ้ย ถ้าบ่มีคนบอกนำทางแม่นจักสิพากันไปฮอดไส มีคนนิสัยดีเนาะพ่อพี่น้อง เพิ่นเห็นตีนรถรั่ว เพิ่นก็เลยว่า อ้าว ตีนรถคือรั่ว ว่าซั่น งวกคืนหลังป้าแปแซเนาะ พอดีมาขี่มาฮอดร้านน้อง ให้น้องเฮ็ดซ่อมแปลงให้เนาะ หลังจากนั้นก็สิได้พากันเดินทางต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เส้นทางก็ไกลไกลพ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิไปฮอดจอดถึงเนาะ ก็แบบว่าขี่รถแบบบ่ได้หยุดได้หย่อนนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ออกเฮือนนี่ประมาณ 10 โมง ไปฮอดพุ้นประมาณอยู่ 12 โมงหรือบ่ายโมงพ่อแม่พี่น้อง แต่ยามฮ้อนแบบนี้ก็แบบสิพักผ่อนรถแน่เนาะ เพราะว่ามันเป็นรถจักร จั่งใดจั่งใดก็สิได้รอทางน้องเพิ่นเฮ็ดให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บรรยากาศก็รอบเช้าสวยๆพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าร้อนร้อนเนาะ บรรยากาศร้อนแรง ใกล้สิฮอดสงกรานต์มาให้ยิ่งร้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตู นี่ก็คือเส้นทางเนาะ แต่สาวน้อยก็สิขึ้นเส้นทางพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง สิเดินขึ้นเส้นนั้นเนาะ เพราะว่ามาแต่เส้นทางหลัง ก็เพื่อไปฮอดไปหยังพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดจั่งใดก็ไปให้ได้เนาะมื้อนี้เนาะ น้องสาวเราก็กำลัง ลากใส่ออกมา <laughs> ลากใส่ออกมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กำลังตรวจสอบอยู่เนาะว่ามันเป็นหยัง เหยียบเด็กตะปูหรือเหยียบลวด ดินลำน้ำเจ้าก็มีบ่
มีค่ะ
หลายอยู่บ่ล่ะ ฮะ ไปเอาจัก50กระปุก ได้บ่ ดินดำหั้นนะนี่กระปุกนี่ปุกแบบ
จะเฮ็ดตุก
บ่ อยากได้หลายหั้นแหละ ถ้ามีก็สิเอานี้ถ้าบ่มีก็คือสิได้ไปหน้า ซื้ออุปกรณ์การเรียนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ไปต้อนไปฝากครอบครัวน้อง น้องอิหยังสาวนวลก็ลืมเนาะบ่จักชื่อเพิ่นจำบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ก็แนวใดแนวใดก็ FC หรือว่าผู้ใหญ่ทุกๆคนเนาะอย่าลืมติดตามหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสาวนวลไปมอบให้กับครอบครัวได้แน่เนาะ ก็ สาวนวลก็สิซื้อเรื่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าให้แต่ละคนหั้นล่ะ แต่ละครอบครัว พอได้ให้น้องร่ำเรียนหั้นเนาะ ผู้ที่เพิ่นยัง ขาดการร่ำการเรียนที่ยังบ่มี ของอุปกรณ์การเรียนยังบ่เพียงพร้อมเนาะ ทางน้องเพิ่นก็เปลี่ยนใส่ใหม่เนาะ
เดินทางไกลยามหัวกัน
แม่นๆห้องให้นี่ล่ะ มันร้อนซ้ำเนาะ บรรยากาศก็ร้อน
แต่ยางนอกก็ยังทันได้เปลี่ยน
ยางนอกมันก็อยากโลดไงสาวรัดเอ้ย
ยังมีเงินก็สิเปลี่ยนใหม่
ยางนอกเท่าใดล่ะ
เฮ็ดแสนปลายประมาณแสนซาว
ฮะ 120,000 120,000ธรรมดาบ่
กลาง
รุ่นกลาง แต่ว่าของดีๆแหน่เด้
มันเป็น150,000หรือ160,000
โอ้ นี่มันตีนน้อยเนาะ ทางหลังตัวใส่ตีนใหญ่ อ้าวพ่อจะไปไสเลย พ่อเจ้า
อยู่เฮือนใน
โอ้เราบ่ได้ไปเป็นนักร้องบ่เดี๋ยวนี้ แม่นบ่พ่อเจ้าเป็นนักร้องนะเออเจ้าบ่ได้คิดอยากไปเป็นนักร้องบ่
เสียงบ่ดี
<laughs> เจ้าเสียงบ่ดีโอ้เจ้าต้องหัดกับพ่อเจ้าแล้วเนาะ เพราะว่าสาวๆสิมักวัยรุ่นเด้เนาะร้องเพลงเนาะ เจ้าเป็นลูกกกเพิ่นบ่ เออคือกันกับพ่อ มีลูกจักคนมีน้องจักคน
สองคน
มีหญิงผู้ชายบ่ โอ้ ถือว่าปะร้านไว้ให้เจ้าเฮ็ด เจ้าก็เรียนนำพ่อแหล้วเนาะ ก็ยังดีได้ฝึกฝนมีอาชีพเจ้าของ เพิ่นยังเฮ็ดได้อยู่เดะนี่
มืออาชีพติดตัวไป
แม่น มีครอบมีครัว ก้าวหน้าก็ยังมีอาชีพติดตัวทำมาหากินได้ เว้าง่ายๆก็คือแบบ ใจสมัครมักนะ เฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดได้เบิดแหละถ้าว่าใจเรามัก ถ้าใจบ่มักก็คือว่าแหละ สิตั้งใจใส่ไปได้มันก็ฮ้วยบ่เป็นเดะ แต่เราก็ไปห้องทั่วไปเนาะล่ะเนาะ ไปตามงานบุญบ่ โอ้คือเก่าเนาะ เสียงเราดีเดะเสียงเราเดะ เอ้าอันร้านเสริมสวยนี่เด้สาแม่เจ้าบ่ โอ้แม่เป็นร้านเสริมสวยใกล้กัน มีร้านซ่อมรถและร้านเสริมสวย บ่แข็งปานใดก็ได้เด้อล่ะเด้อ เอาแบบพอดีๆสองคนขี่หั้นแหละ อู้รถเรา ไปดูเด้สาระเด้นี่ ดินก็ต้นว่าโลดเนาะ เงินเดือนมาแฮงบ่ได้โอ้ยจังนี้เลย เว้ยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เงินดับเงินเดือนแสนลำบาก เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วว่าง่าย ว่าเจ้าของเฮ็ดโอ้ย รอแล้วรอแล้ว รอแล้วรออีก บ่ได้คือสมใจหวัง ถือว่าเรียบร้อยเนาะ ได้ละ
เป็น 35,000
35,000 โดย โอเค สิได้จ่ายทางน้องเพิ่นพี่น้อง ค่าใส่ในเนาะ เอาล่ะ กะระหว่างเดินทางเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แหละสาวนวลว่าไปคนเดียวก็บ่กล้าไป เสี่ยง ก็คือเหตุการณ์คือเป็นแบบนี้พ่อแม่พี่น้อง ส่วนหลายมันกะ เฮาแล่นทางไกลมันกะสิเจอเหตุการณ์แบบบ่คาดคิดเนาะ โดย ขอบใจเด้อล่ะเด้อ พ่อแม่พี่น้อง กะสิประมาณนี้เนาะ สาวนวลกะสิได้ขอจบคลิปพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดจั่งใดก็สาวนวลก็สิได้ขอโตเดินทางต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี